รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน รายการพอดแคสต์ในสไตล์เรื่องเล่าวิทยุกระจายเสียง สำหรับวันนี้จะขอนำเสนอเรื่องที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและความน่าสะพรึงกลัว เรื่องจริงที่เกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพ เรื่องของศาลเจ้าพ่อเสือครับ ลองจินตนาการดูนะครับ กลางเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและแสงสี ยามค่ำคืนมีศาลเก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ เงียบสงัดและเต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศลึกลับ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเสือ ที่ไม่ใช่แค่ศาลธรรมดา แต่ถูกเล่าขานถึงคำสาปและเหตุการณ์ประหลาดมากมายที่เกิดขึ้นที่นี่ ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ตั้งอยู่ย่านเยาวราช กรุงเทพ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อบูชาเจ้าพ่อเสือหรือเทพเจ้าหล่อที่เชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการปกป้องและความยุติธรรม เจ้าพ่อเสือนี้ได้รับความเคารพอย่างมากจากชาวจีนโพ้นทะเลในสมัยนั้น ที่เดินทางมาอยู่อาศัยในกรุงเทพ ศาลถูกออกแบบให้มีความสวยงาม แต่แฝงไปด้วยบรรยากาศขลังและลึกลับ ทำให้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เคารพศรัทธาและมาขอพร รวมถึงกลัวเกรงในอิทธิฤทธิ์ของเจ้าพ่อเสือ แต่สิ่งที่ทำให้ศาลเจ้าพ่อเสือ กลายเป็นสิ่งลี้ลับ เรื่องลี้ลับ ก็คือ เสียงลือเสียงเล่าอ้างถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นรอบๆศาล มีหลายครั้งที่คนในพื้นที่รายงานว่า ได้ยินเสียงคำรามของเสือในยามค่ำคืน บางคนเห็นเงาคล้ายเสือวิ่งผ่านกลางดึก บางครั้งผู้ที่ไม่เคารพหรือหยาบคายกับศาลก็เจอกับโชคร้ายและอุบัติเหตุอย่างไม่คาดคิด คำว่าคำสาปเจ้าพ่อเสือเริ่มแพร่หลายในหมู่คนท้องถิ่น มีเรื่องเล่าว่า ผู้ที่ลบหลู่ศาลนี้จะเจอกับความโชคร้ายรุนแรง เช่น ธุรกิจล้มเหลว เจ็บป่วยหนัก หรือแม้แต่เสียชีวิตอย่างลึกลับ ในอดีต มีข่าวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ทำลายรูปปั้นเสือหน้าศาลเพื่อความสะใจ ไม่นานหลังจากนั้น เขาประสบอุบัติเหตุจนพิการ เหตุการณ์นี้ถูกเล่าต่อกันอย่างกว้างขวางจนกลายเป็นคำเตือน และมีรายงานเหตุการณ์เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุในบริเวณใกล้เคียงศาลหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน ทำให้เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนา ยามค่ำคืน บริเวณศาลเจ้าพ่อเสือจะเงียบสงัดมาก แต่ก็มีผู้คนที่กล้าเข้ามาขอพร หรือแม้แต่กลุ่มนักล่าผีที่มาลองสัมผัสบรรยากาศ แต่หลายคนยอมรับว่ารู้สึกถึงความไม่ปกติ บางครั้งมีเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางคนเล่าว่ารู้สึกเหมือนถูกมองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเพิ่มความลึกลับ และทำให้ศาลแห่งนี้มีเสน่ห์ชวนขนลุกอยู่เสมอ นี่คือเรื่องเล่าคร่าวๆของศาลเจ้าพ่อเสือครับ ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและปริศนา แต่เรื่องราวยังไม่จบครับ ตอนที่2ผมจะพาคุณผู้ฟังไปสัมผัสกับคำสาปและเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่ทำให้ศาลนี้เป็นที่กล่าวขวัญ ไม่มีใครกล้าลบเลือน รอติดตามกันตอนที่2ครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับเรื่องเล่าศาลเจ้าพ่อเสือที่เต็มไปด้วยปริศนาคำสาปจากศาลนี้ยังคงทำให้หลายคนสะพรึงกลัวและเคารพในเวลาเดียวกัน คดีสะเทือนขวัญและคำสาปหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ศาลเจ้าพ่อเสือโด่งดังก็คือฆาตกรรมปริศนาในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองมีชายคนหนึ่งถูกพบเสียชีวิตอย่างลึกลับในบริเวณใกล้ศาล ตำรวจไม่สามารถหาสาเหตุการตายที่ชัดเจน แต่ชาวบ้านเชื่อว่าสาเหตุมาจากคำสาปเจ้าพ่อเสือ คดีนี้ถูกเล่าขานและทำให้ผู้คนยิ่งกลัวและเคารพในอิทธิฤทธิ์ของเจ้าพ่อเสือมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีหลายเหตุการณ์ที่คนที่ไม่เคารพศาลต้องพบเจอเรื่องร้ายแรง เช่น เจ็บป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ หรือธุรกิจล้มเหลวอย่างรวดเร็ว คนที่เคารพศาลเจ้าพ่อเสือ มักจะมาไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล มีพิธีกรรมลึกลับที่สืบทอดกันมา บางคนเชื่อว่า เจ้าพ่อเสือจะคุ้มครองและให้โชคลาภ แต่ก็ต้องเคารพและไม่ลบหลู่ หลายคนที่มาขอพรบอกว่าเคยได้ผลจริงๆ แต่ก็มีเสียงเตือนจากผู้เฒ่าผู้แก่ว่า ถ้าหยาบคายหรือไม่เคารพ จะถูกคำสาปทันที ถึงแม้จะมีหลายเหตุการณ์ลึกลับ แต่ก็ไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าทำไมศาลนี้ถึงมีคำสาปและเหตุการณ์ประหลาด บางคนเชื่อว่าเป็นพลังงานบางอย่างที่ยังคงคุกรุ่น บางคนว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพอย่างยิ่ง และก็ยังมีคนที่มองเป็นเรื่องเล่าเพื่อสร้างความกลัว แต่ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ ศาลเจ้าพ่อเสือก็ยังเป็นสถานที่ที่ผู้คนหลากหลายรุ่นต่างให้ความสนใจและเดินทางมากราบไหว้กันไม่ขาดสาย ในยุคปัจจุบันศาลเจ้าพ่อเสือยังคงตั้งตระหง่านและได้รับความเคารพ นักท่องเที่ยวและคนไทยจำนวนมากเดินทางมาเยี่ยมชม แต่ยังคงมีเรื่องเล่าและเสียงลือเสียงเล่าอ้างถึงความลึกลับที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ ทำให้ศาลนี้ไม่เพียงแค่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังคงเป็นปริศนาที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์ของไทย เรื่องราวของศาลเจ้าพ่อเสือเป็นบทเรียนให้เรารู้ว่า ในโลกนี้ยังมีสิ่งที่วิทยาศาสตร์อาจไม่อธิบายได้ และความเชื่อก็มีอิทธิพลต่อชีวิตคน ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ก็ตามครับ ศาลแห่งนี้ยังคงเฝ้ารอผู้คนที่เคารพและระวังคำสาป เรื่องเล่าพวกนี้จะอยู่กับเราไปอีกนาน ขอให้ทุกคนคิดและตระหนักถึงสิ่งที่มองไม่เห็นในชีวิตนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ราชการกรุงเทพมหานครศาลเจ้าพ่อเสือ หนังสือตำนานเมืองไทยเรื่องลี้ลับในเมืองกรุง และบทความข่าวไทยรัฐมติชนเกี่ยวกับคำสาปศาลเจ้าพ่อเสือครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่รับฟังและพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปครับ สวัสดีครับ